สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา 16 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ในดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นำนายอาซิม อิฟติคาลอามัด ถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยนายอาซิม อิฟติคาลอามัด เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสหประชาชาติ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอิสลามปากีสถานมาก่อน เวลา 16:08 น.นายลงวิซาโล ถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยนายลงวิซาโล เคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศ ราชอาณาจักรกัมพูชามาก่อน เวลา 16:13 น.นายอาดามาดอสโซ ถิ่นพำนักณกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐโกติวัวประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโกติวัวประจำประเทศไทยนายอาดามาดอสโซได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโกติวัวประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย เวลา 16:17 น.นายเอมิลิโอ เดมิเกล กาลาเบียถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยนายเอมิลิโอ เดมิเกล กาลาเบียเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมอเมริกาเหนือเอเชียและแปซิฟิกดูแลด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แปซิฟิกและฟิลิปปินส์กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือราชอาณาจักรสเปนมาก่อน เวลา 16:27 น.นางสาวราอูชัน เยสบุลาโตวาถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทยนางสาวราอูชัน เยสบุลาโตวาเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สาธารณรัฐคาซัคสถานประจำนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา 16:31 น.นายเมอีชโลโมถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยนายเมอีชโลโมเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอเมริกาเหนือกระทรวงการต่างประเทศรัฐอิสราเอลมาก่อน เวลา 16:35 น.นายหลิวเจี้ยนถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ก่อนมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายหลิวเจี้ยนเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ได้รายงานว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินเข้ารับการตรวจพระวรกายตามวงรอบปกติ General Physical Checkup และจะประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการทรัพยากรไทยศักยภาพมากล้นมีให้เห็นที่จังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 8:34 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการพัฒนาที่ดินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสระบุรีอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการทรัพยากรไทยศักยภาพมากล้นมีให้เห็นซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหน่วยงานที่สนองพระราชดำริจัดขึ้นโอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรและป้ายพระราชทานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นแก่ผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมจัดแสดงนิทรรศการ สำหรับการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในงานอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมทั้งร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังเป็นเวทีในการแสวงหาแนวทางสนองพระราชดำริให้เยาวชนประชาชนนักวิชาการภาคเอกชนและผู้กำหนดนโยบายได้เห็นความหลากหลายแห่งศักยภาพของทรัพยากรไทยพร้อมทั้งเรียนรู้ธรรมชาติแห่งชีวิตการอนุรักษ์การพัฒนาและการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตตลอดจนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการดำเนินงานเพื่อสนองพระราชดำริ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆอาทิการประชุมวิชาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์พัฒนา ขออภัยค่ะพัฒนาทรัพยากรกายภาพชีวภาพวัฒนธรรมและภูมิปัญญาบนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การนำเสนอผลงานวิจัยในพื้นที่ปกปักพันธุกรรมพืชโดยนักวิชาการจากหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริและสมาชิกชมรมคณะปฏิบัติงานวิทยาการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นิทรรศการจากหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริของประชาชนเครือข่ายเกษตรกรและปราชญ์ชาวบ้านนิทรรศการพิเศษจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและการแสดงผลงานของสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนที่ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่นการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นจากนักเรียนนิสิตและนักศึกษาจากสถาบันต่างๆตลอดจนการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสระบุรีรวมทั้งการออกหน่วยทันตแพทย์พระราชทานให้บริการประชาชนที่ไปร่วมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิตยากรครั้งที่ 31 วันนี้เวลา 14:57 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องประชุมอรรถสิทธิ์เวชชาชีวะศูนย์การแพทย์สิริกิติ์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลทรงฟังการปาฐกถากัลยาณกิจกิตยากรครั้งที่ 31 เรื่องความท้าทายแนวทางและความเป็นจริงในการผ่าตัดหัวใจด้วยการส่องกล้องโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ปาทริกเปริเย่ศัลยแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือดจากศูนย์รักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งมีคณะแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมฟังการปาฐกถาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก สำหรับการปาฐกถากัลยาณกิจกิตยากรนี้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจัดต่อเนื่องทุกปีเพื่อระลึกถึงศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิตยากรผู้ก่อตั้งหน่วยศัลยกรรมโรคหัวใจและทรวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีผู้สร้างประโยชน์ในทางการแพทย์และมีผลงานปรากฏทั้งในประเทศและต่างประเทศนำชื่อเสียงและเกียรติยศมาสู่ประเทศไทย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 160 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐฝรั่งเศส วันนี้เวลา 17:49 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังอาสนวิหารอัสสัมชัญเขตบางรักทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 160 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยร่วมกับสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่มีมายาวนาน โดยประเทศไทยเป็นมิตรเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ซึ่งความสัมพันธ์ทางด้านการทูตของทั้งสองประเทศเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2399 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ปัจจุบันมีการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ในหลายด้าน เช่น ด้านวัฒนธรรม รวมถึงด้านวิทยาศาสตร์และวิชาการ โดยการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นำเสนอบทเพลง 3 บทที่คัดเลือกมาจากคีตนิพนธ์สำคัญของฝรั่งเศส ประกอบด้วยเพลงกอริอา เพลง Cantique de la Jean Racine เพลง Nocturnes ขับร้องโดยนักร้องเสียงโซปราโน มาอิริส เดอวิทูเร บรรเลงโดยวงออเคสตราของสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ร่วมด้วยคณะนักร้องประสานเสียงวงสวนพลู และจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ควบคุมโดยวิทยากรชาวฝรั่งเศส นิโคลา ครูเกอร์
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร อัญเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทานไปสักการะเทศกะเจดีย์วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 8:30 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิทยาจันทร์ฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทานไปสักการะเทศกะเจดีย์อนุสรณ์สถานของพระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์หรือหลวงปู่เทศ เทศรังสี ณ วัดถ้ำขาม อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครซึ่งเมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศยังมีชีวิตอยู่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสนทนาธรรมเป็นประจำ เมื่อหลวงปู่เทศมรณภาพไปแล้ว จึงพระราชทานพวงมาลาดอกไม้สดไปถวายสักการะเทศกะเจดีย์เป็นประจำทุกเดือน ด้วยทรงศรัทธาในวัดปฏิบัติที่งดงามของหลวงปู่เทศ เทศรังสี
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ